สวัสดีครับหมอเก่ง Channel นะครับเช้าวันนี้หมอเก่งจะ มาดูนะครับเหตุผลทำไมหรือเราถึงห่อ กล้วยหอมทองนะครับนี่ครับ กล้วยหอมทองเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถ้าเราไม่ห่อ จะเป็นจุดฝ้าด่างดำ ทุก ลูกเลยนะครับทุกเครือเลยนะฮะถ้าเราไม่ห่อนี่ฮะ อันนี้หมอเก่งตั้งใจว่าจะไม่ห่อนะครับเพราะว่าหาถุงห่อไม่เจอนะครับเห็นไหมครับแต่วันนี้หมอเก่งเห็นถุงห่อแล้วครับหมอเก่งจะไปห่ออีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้มันสายเกินแก้แล้วนะครับหมอเก่งปล่อยไว้ ประมาณสามอาทิตย์นะครับหลังจากตัด นี่ฮะตัดปีไปครับผลปรากฏว่าเกิดจุดด่างดำหมดทุกลูกเลยนะครับจากการปลูกมานี้ ทุกเครือเลยนะครับทุกเครือทุกหวีถ้าเราไม่ห่อก็จะเกิด เหตุการณ์แบบนี้ครับนี่ฮะ มันไม่สวยงามนะครับผิวมันไม่สวยเลยนะฮะดังนั้นหมอเก่ง จะพาไปห่อกล้วยหอมทองนะครับตามหมอเก่งมาส่วนกล้วยสายพันธุ์อื่นๆนะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องรอยด่างดำฝ้ากระหรือว่าจุดๆๆต่างๆนะครับบนลูกกล้วยนะครับบนกล้วยนะครับนะฮะเห็นไหมผิวสวยนวลดีเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่พันธุ์หอมทองนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งครับเห็นไหมครับ ผิวพรรณจะดูเปล่งปลั่งสวยงามเลยนะครับสายพันธุ์อื่นๆเราก็ไม่ต้องห่อก็ได้นะครับเพราะว่าผิวพรรณมันเปล่งปลั่ง เป็นประกายอยู่นะครับไม่ค่อยเป็นริ้วรอยนะครับสายพันธุ์นี้เราก็ไม่ต้องห่อครับหลังจากตัดปีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ห่อทันทีภายในวันนั้นนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเราตัดปีไปเรียบร้อยแล้วนี่ฮะ มันจะมียางนะครับยางกล้วยโยดโยดโยดลงมานี้ถ้าเราห่อไปมันก็จะเปื้อนผิวลูกกล้วยนะครับทำให้ผิวไม่สวยงามหลังจากเราจัดตัดปีไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับก็ทำการห่อนะครับก่อนที่เราจะห่อแล้วก็ อันนี้ครับ ลิดพวกนี้ออกด้วยครับ เพื่อความสวยงามนะครับหรือบางท่านก็ ไม่ต้องลิดก็ได้ครับแต่หมอเก่งจะทำการลิดเพราะว่าบางครั้งก็จะกลัวยางใช่ไหมฮะ ยางกล้วยตรงนี้ครับ ถ้าเราห่อไปแล้วก็จะโอ้ผิวพรรณก็เริ่มที่จะเกิดรอยด่างดำแล้วครับนี่ฮะ แค่ ไม่กี่วันเองครับอย่างนั้นเราก็ต้องรีบห่อนะครับแล้วก็ลิดพวกนี้ออกให้หมดก่อนครับ ก็ทำการลิด แถวๆทำความสะอาดแต่ละ หวีเรียบร้อยแล้วนะครับหมอเก่งก็จะทำการห่อเลยนะครับนี่ครับถุงห่อนี้เราก็ใช้อะไรก็ได้ครับอันนี้หมอเก่งสั่งมาตั้งนานแล้วครับเขาก็เจาะรูด้านข้างนะครับส่วนด้านล่างก็นี่ฮะไม่ต้องปล่อยโล่งไปแบบนี้ครับเราสามารถที่จะกันแมลงกันนกอะไรมาทำรังได้นะครับส่วนลงไปแล้วก็เชือกฟางผูกไว้ครับนี่ฮะ ก็เป็นการเสร็จพิธีแล้วนะครับในการห่อกล้วยนะครับนี่ครับลักษณะของการถุงห่อกล้วยนะครับนี่ครับหมอเก่งทำการห่อเรียบร้อยนะครับเปิดให้ดูเห็นข้างในนะครับนี่ครับเราก็จะได้กล้วยที่สีสันสวยงามนะครับแล้วก็เอาลงไว้แบบนี้ครับ นี่ครับก็เป็นการเสร็จสิ้นพิธีนะครับในการห่อ กล้วยหอมทองนะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทุกเครือทุกหวีนะครับถ้าไม่ห่อเกิดริ้วรอยรอยฝ้าจุดด่างดำ บน กล้วยทุกหวีเลยนะครับ กล้วยหอมทองนี้เมื่อไหร่จะแก่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันนะครับ แล้วแต่ชนิดของกล้วยนะครับ หอมทองหมอเก่งเก็บข้อมูลไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณ หกสิบ วันนะครับ บางท่านก็ เขียนวันที่ที่จะตัดปีเลยนะครับว่าตัดปีไปวันไหนครับ เราจะได้เวลาเก็บเกี่ยวเพราะว่าบางครั้งเรามองไม่เห็นข้างนอกเราก็มาส่องดูแบบนี้ครับ เสียเวลาครับหมอเก่งก็จำได้อยู่นะครับ ตัดปีไปเมื่อวันที่ เมื่อวานนี้วันอะไรครับ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ เราก็นับไปอีกครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันครับ เตรียมที่จะเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับ ต้นนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ